สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพามาชมไก่ เราไม่เราเป็นคนไม่รู้จักไก่ชนเนาะ ไม่รู้ว่ามัน ข้อมูลอะไรเลย แต่ว่ามาเห็น มาเห็นก็เลยลองดูเขาถามเขาก็บอกว่าเป็นไก่พม่าผสมทั้งหมดเลย นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาดูนะ ใคร ใคร ใครรู้จักก็ดูเอาเนาะ ตัวแรก ตัวแรก อันนี้ตัวที่หนึ่ง สวยสวย ก็ไม่เคยมาดูใกล้ขนาดนี้ ไก่พม่าผสม ตัวที่สองก็คล้ายๆกัน นี่ดูเอาละสวย อันนี้สวย ไก่เหมือนไก่หนุ่มเลย อ่า นี่ตัวที่สอง ตัวที่สามโชว์หน่อย โชว์หุ่นหน่อยเร็ว อันนี้สีทองโห สีทอง สีทอง มีรอย มีรอยต่อสู้มา รู้สึกจะเจนสนามนะตัวนี้ ตัวที่สี่ ตัวนี้อยากออกเต็มที่เลย ดูจ้ะ หมู่ หมู่กันออกไปแล้วไม่เอามันออก มันวิ่งใหญ่เลย
มันตื่นแม่น่ะมันไม่ได้มันวิ่งหนีอะไรแล้วน่ะ
โอ้ มันไม่ได้ตื่นนะเนี่ย เห็นมันตั้ง
ลองลองเดินออกมาไกลๆน่ะ
เห็นอาการแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ อันนี้เอา อันนี้เอาออก เอาออกไปวิ่ง
เห็นไหมเห็นไหม มาที่ระยะเนี้ยมันเริ่มมันเริ่มละเนี่ย
<laughs> เลี้ยงไก่ต้องลงทุนพอสมควร อันนี้คือ เขาเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่ ไอ้ที่ครอบไก่เขาเรียกอะไร ซุ่ม ซุ่ม ซุ่มไก่ อ่ะพอแกไม่ตอบ <laughs> จะว่าคอกไก่มันไม่แม่นแนว อันนี้เดี๋ยว
อ่ะโทรศัพท์หายไปเลย
อ่ะ อันนี้อีกสองตัวข้างใน อันนี้ซื้อมาใหม่ อันนี้ซื้อมาใหม่ดูแลก่อน รู้สึกตาจะมีปัญหาตามันแฉะหน่อย อ่ะ อันนี้ก็จะ ตอนเช้าเขาก็จะเอามาจากตัวที่ว่างๆน่ะ เขาก็จะเอามาฝึกวิ่งค่ะ สงสัยตัวนั้นมันอยากวิ่งแบบอันนี้ละมั้ง อันนี้ โอ้ เหมือนของเล่นเด็กเลย โอ้ อันนี้เดี๋ยวเรา เรา เรามาทำให้คนวิ่งได้ วิ่งเหมือนกันนะ เหมือนคนไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าแหละ อันนี้ เอาเลย ลุย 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 อันนี้เป็นวิธีการออกกำลังกายตอนเช้าของไก่ชนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาออกทั้งหมดเลย อันนี้อยากวิ่งกับเขาไหมล่ะ อืม อ้าวอ้าว เนาะ พันเป็นพันไก่ชนเนาะ ถ้าไก่ชนนั่งซึมๆก็ไม่ใช่ไก่ชนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างนอก อันนี้ข้างนอก อันนี้แผ่นรองนะคะ แผ่นรองเวลา เอ่อ พวกขี้มันจะได้เก็บง่ายๆ อืม กรงเยอะแยะเลยคนที่ทำ เอ่อ มีไก่ตีจะต้องดูแลอย่างดีนะ อันนี้มีทั้งหมด หกตัว หกตัว ก็เป็นไก่พม่าผสมทั้งหมดว่างั้น ดูเอาเด้อ มาอยู่ก็เหมือนธรรมชาติได้ยินเสียงไก่ขัน เสียงนก เออ มีนกด้วย อันนี้นกอะไรบ้างฮะ อันนี้นกเขา อันนี้นกเราเนี่ย
นกหัวจุกครับ
ฮะ
นกหัวจุก
นกหัวจุก อ้าว ดูนกหัวจุก มาดูไก่แล้วมาเห็นนกหัวจุก สวยงาม นกหัวจุก อันนี้นกเขาเอาไว้ขัน นกเขาไม่ใช่นกเรา
เขาจะเหลือรอบละหมื่นหก
อืม อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูแค่นี้ก่อน ให้ดูไก่ เพราะว่าคน คนถ่ายก็ไม่รู้จักไก่เหมือนกัน สวัสดีจ้า